สุดเศร้า เปิดวิบากกรรมเมฆวินัย กักขังทรมานคนอื่น จนป่วยตัวเละสุดอนาถ เปิดวิบากกรรมเมฆวินัยไกรบุตร ดาราดัง กักขังทรมานคนอื่น จนป่วยตัวเละสุดอนาถ งานนี้หลายคนบอกเป็นวิจารณญาณส่วนบุคคล เมฆวินัย ป่วยด้วยโรคที่หาสาเหตุไม่ได้ แถมทรมานสุดๆ สำหรับดาราดังเมฆวินัยไกรบุตร ที่เป็นตุ่มน้ำพองทั้งร่างกาย แถมเดินไม่ค่อยได้ ทำเอาหลายคนมอบกำลังใจ และขอให้เขาหายป่วยไวๆมากมาย ล่าสุดในคลิปของคุยคุยคน โดยอาจารย์ไพศาลแสนชัย ได้มีการเผยนิมิตเมฆวินัย และได้มีการไขปริศนา เจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาติ เพื่อช่วยแก้วิบากกรรมของเขา ซึ่งในคลิป หนุ่มคงกระพันได้พาคุณเอ๋ ภรรยาของวินัย มาพบกับอาจารย์ไพศาลแสนชัย ที่จังหวัดลำพูน เพื่อสอบถามในเรื่องนี้ จากนั้นนะครับ อาจารย์ไพศาลให้ไปเปิดบุพกรรมก่อน โดยให้ไปไหว้พระห้าวัด เพื่อขอเปิดบุพกรรม ให้อาจารย์ไพศาลได้นิมิตว่ามีกรรมอะไร หลังไปไหว้ห้าวัด ได้เจออาจารย์เอกน้ำแร่ ใช้น้ำแร่ฉีด จากที่คันอยู่ไม่ได้ ฉีดแล้วหายคัน ปากกินข้าวไม่ได้ ก็กินข้าวได้ ปกติกินไม่ได้มาสี่เดือน น้ำหนักลงไปสิบห้ากิโล จากนั้นมีการเปิดภาพมือถือของวินัยไกรบุตรที่ป่วยรุนแรง ภรรยาบอกเหมือนเป็นมือศพ ต้องเอาเข็มจิ้ม แล้วดูดน้ำอยู่ตลอดเวลา เป็นทั้งน้ำใส น้ำข้น น้ำเหลือง ตอนนี้ก็เป็นที่ก้นที่หลัง เดินทางนานๆไม่ได้ ต่อมาอาจารย์ไพศาลเล่าอีกว่า ผมได้มีนิมิต เป็นบุพกรรมของเมฆวินัยไกรบุตร ที่เทพเทวา หรือเทพเจ้าที่ดูแลเขามาบอก ว่าวินัยไกรบุตรที่เป็นอย่างนี้ เพราะบุพกรรมเก่าที่เกิดขึ้นมาในสมัยพระเจ้าเอกทัต สมัยอยุธยาตอนปลาย สมัยนั้น วินัยไกรบุตรเป็นคนต่างชาติ คนปากี อินเดีย เข้ามาค้าขายกับพระเจ้าเอกทัต ได้มาค้าขายดูแลคนในรั้วในวัง และนอกวัง สนองพระเจ้าเอกทัต และข้าราชบริพาร จนเป็นที่พอใจของพระเจ้าเอกทัต พระเจ้าเอกทัตก็ได้ให้อำนาจเงิน บริวาร ให้คุณให้โทษคนได้ เขาได้ใช้อำนาจสร้างประโยชน์ ทั้งในและนอกศาสนาพุทธ ต่อวัดวาอาราม บูรณะวัดพนัญเชิง วัดศาลาบูร วัดพระยาติการาม นอกศาสนาพุทธ ก็มีการบูรณะมัสยิดกรือเซะ ที่ปัตตานี หลงอำนาจใช้อำนาจสร้างบาป ไปลงโทษบริวารตัวเองจนเกินกว่าเหตุด้วยใจอคติ จับเขาขังไว้ที่มืดที่แจ้ง ให้เขากินของแสลง จำกัดการนั่งนอนยืนเดิน จำกัดการถ่ายหนักถ่ายเบา ขังจนเสียสุขภาพร่างกายและจิตใจ ทำโทษจนสะสมก็ปล่อยไป เจ็บป่วยก็ยังไปรักษาเขาอยู่ สมัยนั้นเขาชื่อยูโซะเป็นพ่อค้าวานิช ด้านบุญท่านก็เกิดมาเป็นมนุษย์ตลอด ไม่ได้เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน ด้านบาปกรรมที่ทำกับคนเอาไว้ ส่งผลให้ได้รับกรรม คือวิบากที่เป็นโรคปัจจุบัน แบบนี้ต้องให้หายก่อน วิบากกรรมนี้ ทำให้หนักเป็นเบา ให้ยุติชาตินี้ให้ได้ มีวิธีหนึ่ง คือต้องไปขออโหสิกรรมกับคนที่ไปกระทำกับเขา มีทั้งหมดเจ็ดคน คนที่สำคัญทำกับคนดีมาก ไปกลั่นแกล้งเขาเจ็ดคน โดยสี่คนคือคนสำคัญ คือหนึ่งเสนาพ่วง ทหาร เกิดมาชาตินี้เป็นพระ มรณภาพไปแล้ว ให้ไปอโหสิกรรมกับรูปเหมือนหลวงพ่อดีวัดพระรูป จังหวัดสุพรรณบุรี สอง ทิดแช่ม เป็นทหาร เกิดมาชาตินี้ คือหลวงพ่อสอน วัดป่าเลไล สุพรรณบุรี มรณภาพแล้ว ให้ไปขออโหสิกรรมกับรูปเหมือน สาม ทิดอุ่น เกิดมาชาตินี้ ชื่อหลวงปู่ถิน วัดป่าเลไล อดีตเจ้าอาวาสวัดป่าเลไล ให้ไปอโหสิกรรมกับรูปเหมือน สี่ เป็นพระเกจิ ขอสงวนรายชื่อ เพื่อไม่ให้เกิดความขัดแย้งเรื่องความเหมาะสม ที่ให้ไปกราบพระห้าวัด เอ๋บอกจำได้ ขึ้นบันไดไป ไม่มีคนเลย เปิดทางโล่งให้พี่เมฆ เข็นรถขึ้นไปถึงข้างหน้า พี่เมฆบอกขอเดินเอง แล้วเดินไปกราบ ส่วนคนที่ห้า เป็นคนอิสลาม ชื่ออัสมีน เกิดมาชาตินี้ ชื่อฮับสอบบราเฮง เป็นครูสอนหนังสือ อยู่โรงเรียนบ้านบานา ตำบลบานา อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี ให้ไปขอพรหลวงพ่อดำ วัดมุจรินทวาปีวิหาร หรือวัดตู้ยง หนองจิก ปัตตานี ให้เปิดทางให้สำเร็จก่อน ให้นำดอกไม้ธูปเทียนไปอโหสิกรรม ส่วนที่ทำนอกศาสนาพุทธ ให้ไปทาสีมัสยิดที่จืดจางหนึ่งแห่ง และทาสีที่วัดหนึ่งวัด ที่ศาลาหรือบริเวณวัดก็ได้ จากนี้ยาไหนที่ไม่ถูกจะถูกขึ้นมา จะทำลายกำแพงที่กั้นเอาไว้ งานนี้ทำเอาหลายคนขอเป็นแรงใจให้พี่เมฆสู้ๆ อย่าคิดมาก พร้อมขอให้แข็งแรงกันทุกคน และบอกว่าแล้วแต่วิจารณญาณนะ เป็นต้น